สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปดูหน้าร้านที่เขาทำเฟรนช์ฟรายขายนะคะเป็นมันฝรั่งทอดของฟิลิปปินส์ตามไปเลยนะคะค่ะตอนนี้เรายังอยู่ในสนามบินที่เมืองแมคตันเซบูเกาะเซบูนะคะก่อนที่เราจะเดินทางไปเมืองเพอร์โตพรินเซสตาค่ะอันนี้เป็นป้ายหน้าร้านสีสันสวยงามมากเลยสะดุดตาตรงนี้แหละ เขียนไว้เลยนะคะว่าเป็น World Best French Fries อันนี้เป็นกระทะร้อนๆที่เขาทอดเป็นหม้อร้อนๆใช้2หม้อนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือมันฝรั่งที่เขาทอดร้อนๆเขาก็จะ ระบายความร้อนออกมาให้ไม่ร้อนมากนะคะคือ และหลังจากนั้นเขาก็จะตักมันฝรั่งทอดเนี่ย French Fries เนี่ยเข้าใส่ในกระป๋องเป็นกระป๋องพลาสติกและเขาก็จะมีรสชาติใส่เข้าไปแล้วเขาจะเขย่าซึ่งรสชาติที่ว่านี้ก็จะมีชีสมีบาร์บีคิวมี sour cream sour cheese แล้วก็มี chili barbecue นะคะโดย ทำเป็นแต่ละรสชาติไว้เป็น1บาร์บีคิวนู่นนี่นั่นใส่ ถาดพลาสติกถาดสแตนเลสที่เขาแบบทำก็ดูสะอาดสะอ้านดีหน้าร้านดีแล้วก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะคะว่าคนทอดก็คือคนทอดคนขายก็คือคนขายอย่างที่เห็นเนี่ยคนขายเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยตรงข้างหน้าเขาเนี่ยจะเป็นตาชั่งเล็กๆเหมือนกับว่าเวลาเราสั่งเนี่ยเขาก็จะมีตาชั่งชั่งให้ว่าโอเคคุณสั่งเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดเล็กคือ48บาท48เปโซกับ72เปโซขนาดกลางคือ108เปโซแล้วก็150ส่วนจัมโบ้นี่คือเป็นขนาด226เปโซแล้วก็264เปโซแล้วก็รสชาติที่ถือเป็น basic ที่ถึงจะสั่งกลางสั่งเล็กสั่งใหญ่เนี่ยก็จะเป็น basic ให้เลยคือ เป็นรสบาร์บีคิวฉะนั้นถ้าใครอยากทานเป็น2รสก็สั่งขนาดกลาง3รสเลือกได้ตามใจชอบก็เป็นจัมโบ้นะคะอันนี้ก็อย่างที่เราแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือดูแล้วเพลินน่ะดูไปแล้วก็แบบเพลินสนุกอะคืออยู่เมืองไทยเราก็ไม่เคยเห็นว่ากรรมวิธีที่เขาทอดเฟรนช์ฟรายไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านที่เป็นแมคโดนัลด์หรือเป็น KFC ที่อยู่ในเมืองไทยเราเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ตอนที่เขาทำเสร็จฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะที่สนามบินนะคะถือเป็นเหมือนเป็นแฟรนไชส์ของที่นี่เลยว่า ทำขายมีขายทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นในห้างฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปทานก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ